เด้อพี่น้อง หอย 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 จะไปเงี้ยอะไรได้นี่ ได้หลายแล้ว แล้วก็กุ้ง กุ้ง แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็หอยดอง แล้วก็ปลาทู แล้วก็บักหอย
นี่ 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 แค่นั้นเลย
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้มาหลายหม่องอยู่เนาะ ไหนในถังมีหยังเนี่ย
เอาลงไปไว้หน้าร้านนะ
ไหนในถังมันมีแล้วบ่
มีแต่หอยแมลงภู่
โอ้
หอยแมลงภู่
อันนี้เขาเอิ้นปลาหมึกกระดองบ่
อยากบูซื้อมาเลยพี่ กระดองกระแดง
เพิ่นได้ปลาหมึกมาพี่น้อง อันนี้เพิ่นไปกรุงเทพฯเนาะ ไปกรุงเทพฯเพิ่นก็เลยไปซื้อปลาหมึก อยู่แถวมหาชัย แล้วก็อยู่แถวชลบุรี ปลาหมึกมีฮอดตัวน้อยตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ก็มี ตัวน้อยก็มีล่ะพี่น้อง เพิ่นกะเพื่อบ่เสียเที่ยวเพิ่นก็เอามาขาย ขายกุ้ง กุ้ง โอ้ อันนี้ขายโลจักบาทนี่
270
โอ้ อันนี้
แต่มันตัวใหญ่ตัวแต่เลย
เพิ่นซื้อมาเพิ่นเอามาขายโลละ 270 พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง
หอยแมลงภู่นี่สิเปรี้ยวอยู่นี่
หอยแมลงภู่ หอยแครงก็มีบ่
อยู่กับเขาโลละ 200 แล้ว
เด้อพี่น้อง เพิ่นไป ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเอาอยู่เฮือนเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นเอามาขาย นี่ เพิ่นเอามาขายอยู่เฮือนนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ในร้านค้านี่ล่ะ มาขายอยู่นำบ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้หมึกกระดองก็ อันนี้เพิ่นขายโลละ 270 บาท คือกันเลยบ่
แม่น
อันนี้หมึกกระดองน้อยเนาะ เดี๋ยวสิเอาซอยอยู่ดอกจักโลหนึ่ง <laughs> เอาหลายบ่ได้ดอก ของมันแพง <laughs> แมงภู่นี่โลจังได๋
โล 40 บาท
โอ้ โล 40 บาท ไปจะซื้อกินโพดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาซื้อกุ้ง กุ้งของทะเล หมึกหอย นี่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  ทั้งหมึกหอย ทั้งกุ้ง ทั้งปลาหมึกล่ะนี่ นี่ กุ้งตัวใหญ่พิเศษ อันนี้เพิ่นกะขายโลละ 200 กว่าบาท มาจากทะเลสดๆ ใหม่ๆ อันนี้กะเพิ่นขาย
เดี๋ยวจังค่อยว่ากัน
จังค่อยว่ากันนี่พี่น้อง ยายหมวยก็เลยสิมาซื้อนำเพิ่นเนาะ
มันมาว่าเมื่อคืนนี่ไงเบิดแล้ว
ของทะเลสดๆใหม่ๆเลยดินี่ สดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็กุ้งไข่ไข่ อันนี้เพิ่นเอิ้นกุ้งอีหยังเนาะนี่เนาะ
คือ
นี่ของทะเลหลายๆนี่
อาหารทะเลกินไม่ได้ค่ะ โรคคัน
โอ้ คัน เขาบ่ให้กิน
จ้า
ซื้อให้ข้อยกินแหน่ก็ได้ดอก
โอ้ แม่นอยู่
เนาะ
บ่แม่นโรคแพงไหน
โอ้
บ่แม่นโรคแพงไหน ต้องโรคคันไหน
โรคคัน
นี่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  เห็นบ่ งามๆ
สดๆ อันนี้หมึกงามๆ ซื้อแน่พี่น้องนี่หมึกงามๆ
เอา
มาใหม่ๆ สดๆ
มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เนาะ
หอยแมงภู่ก็มี
โอ้ย มีหลายทุกอย่างเนาะ เออ เออ เจ้าสิมาซื้ออีหยังก่อนมื้อนี้ ขายมาขายผักกะเดาบ่
มาขายผักกะจ้อนจ้า
โอ้ กะจ้อนหมดแล้ว โอ้ย บ่เอาไว้ต้มแจ่วแน่เนาะ
ขายถูกๆ กำ 5 บาทจ้า
โอ้ กำ 5 บาท
สามกำ 10 คันผู้ฮักกัน
นี่นี่ ซื้อกุ้งไปให้แม่ใหญ่เจ้ากินแน่นี่
ซื้อกินแน่
เออ กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่เป็นหยังจังบ่ซื้อแท้
ยังว่า
เอาซื้อหมก มาแม่ นี่นี่
มาบอกงาน เห็นได้ยายวินนั่ง สวัสดีค่ะ
นี่มาซื้อปลาหมึกยายวินนี่ นี่เห็นบ่นี่ ปลาหมึกกับกุ้ง เอานี่ เอาไปให้ขมกินแน่นี่ ตัวใหญ่ๆ นี่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อนี่ ไป เออ นี่เห็นบ่ ปลาหมึกกับกุ้ง ซื้อ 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 แกะเบิ่งเบิ่ง สดส่ำใดนี่เจ้าว่า
มาไว้แบบนี้แกะมันติดกาบได้เว้ย แต่มันสุก
ฮะ
เดี๋ยวแต่มันสุก
เบิ่ง แกะเบิ่งเบิ่ง
ก็สิเอาใส่หมึกเนี่ย
สดดีบ่
เขาต้องเลาะๆ ออก
บ่ ข่อยบ่ฮู้กินดอก
โอ้ย กุ้งย่างสิแซ่บ
ย่างแซ่บ
คุณหอมจนว่า
สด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 ดีขนาดเลยพี่น้อง ตัวใหญ่
ๆ เนาะ คือตลาดคือกันล่ะก็บ่ค่อย
อ่ะ เดี๋ยวเอาแบบคล้ายๆ ดีกว่า
สดไหม มา มาสิ
ไอ้ของทะเลสดๆ จ้าพี่น้อง
ทะเลสดๆ จ้า
สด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  มาเด้อ มาเด้อ ของทะเลสดสด
กุ้งเรียกเอาเลย
ของทะเลสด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  มาเด้อ มาเด้อ
อันนี้ 26 บ่
26 กับ 27 ปลาหมึกน่ะ
อันนี้ 27 นี่ 26
นอกนั้นพอกันเบิด
นี่บักหอยก็สิหมดแล้ว บักหอยนี่แป๊บเดียวนี่สิหมดแล้วพี่น้อง เออ นี่ สดๆ เลยได้ นี่ โลละ 40 บาทหนึ่ง สดๆ ซื้อไปเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง
กุ้ง
ปลา
ปลาหมึกด้วยจ้า
ปลาหมึกจ้า ปลาหมึก ผู้ใดเข้ามานี่ได้อยู่ในกล่องหมดเลยได้
โอ้ย เอาอีกแล้ว
หน้าก็บ่ทันได้ล่ะ เขาสิว่าตัวจริงครับ
ตัวจริงเสียงจริง เอ้ย บ่เป็นหยังดอก งามอยู่ งามอยู่
แม่นบ่
แม่นล่ะเนาะ เห็นบ่ โอ้ย
หมึกโลจักบาท
เพิ่นว่า
อันนี้ 27
27
อันนี้ 26
เออ
อันนี้ 100
เออ
สองโต
เอาสอง <laughs> เอาไปผัดบ่ สิเอาไปเฮ็ดปลาหมึกกรอบ
สองโตนั่นเขาใจใน 2 โล
กุ้ง กุ้ง
ของสด ของสด มาเด้อ มาเด้อ มา มา จอดรถ จอดรถ จอดรถก่อน จอดรถก่อน
ข่อยมาอยู่ที่ลาวมีอันผมนี่ไปเอาหมาใส่ เพราะว่าปีใหม่เขาใส่กล่องไว้ลูกค้าเขาจะว่าเต็มตลาดเลย ผมมีเลย ไม่รู้ว่าเจ้าอยากได้แน่ รอเอาของกู กูบ่รอ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เพิ่นว่า 150
บ่แม่นสิได้กินต้นนั้น